เฮ้ยหนูลงมานี่ ไปอยู่หลังลงไป เดี๋ยวรอตรงนี้นะ เฮ้ยมันเป็นไรบ้าง ฮะ อ่าวันนี้เราเนี่ยก็ได้กลับมานะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยลุงเนี่ยจะขอแนะนำตัวกันก่อนว่า ลุงสิงห์นะครับซึ่ง นี่ก็เป็นไอ้บุญนะครับที่เป็นเพื่อนของลุง วันนี้เนี่ยลุง น้าบุญแกเนี่ยจะมาถ่ายคลิปกับเราด้วยนะครับ ซึ่งแกเนี่ยเพิ่งจะเปิดช่องมาได้ยังไม่นาน ฝากทุกคนเนี่ยเข้าไปติดตามให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะแชร์ทุกคน ให้เข้าไปติดตามกันนะ วันนี้ลุงสิงห์กับ น้าบุญเนี่ย จะมาเดินป่าด้วยกัน เป็น และแกเนี่ยจะได้ถ่ายคลิป หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ เจอกันนะครับ ฝากทุกคนเนี่ยเข้าไป ดูช่องแกด้วยนะ แล้วก็ไปกดติดตามเอาไว้ เพื่อว่าจะได้เจออะไรใหม่ๆนะ บางทีลุงเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับแก ในคลิปนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่มีอะไรมาก แต่ว่าลุงเนี่ยได้มากับนาบุญ เพื่อที่ว่า จะไป บนเขาโน่นไม่รู้ว่ามีอะไรนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยเพิ่งจะหยุดตกไป ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม นั่นแหละ มันดังมากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินทาง กันเลยนะครับ เดี๋ยว ฝากไปติดตามช่องของนาบุญด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปเลยทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็รีบเดินทางกันดีกว่านะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันเนี่ย ฝนเนี่ยก็ได้ตกลงมา ตอนนี้เนี่ยนะครับ เราเนี่ยก็มากับนาบุญ ซึ่งเดี๋ยวให้แกเนี่ย นำหน้าลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับในป่า
ตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะครับ
ใช่ฝนเนี่ยตกหนักมากนะครับ
นี่ครับยังมีน้ำค้างอยู่ในเรือ
ฝนเนี่ยยังไม่หยุดเลยนะทุกคนนะ
ทางอาจจะ ไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับ มันใจนิดหน่อยนะ
ไม่รู้ว่าวันนี้เราเนี่ยจะเจออะไรบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยลุงเนี่ยนะครับ ก็อยู่ด้านหลังของไอ้นาบุญนะ คอยป้องกันด้านหลังให้เมื่อกี้เนี่ยน้ำเนี่ยเข้ากล่องลุงนะ ลุงก็เลยต้องเช็ดออกไป ไม่งั้นมันมองไม่เห็นนะครับ เอ้ยตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่ม รู้สึกว่าป่าเนี่ยก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ฟ้าร้องดังมากเลยนะ ในวันนี้เนี่ย ฝนตกเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเดินลำบากนะครับ
ตอนนี้เราเดินมันได้ครึ่งทางแล้วนะครับ เราจะนับพักกลางกลางก็ไม่รู้
เออเดี๋ยวนั่งพักตรงนี้ก่อน ข้างหน้านี้แหละ เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันก่อนนะ เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้แหละข้างหน้านี้เดี๋ยวลุงเนี่ยนะครับ จะให้นาบุญเนี่ย ลงไปดูข้างล่างโน้นก่อน เพื่อว่ามีอะไร นะครับ ซึ่งลุงเนี่ยนะครับ จะนั่งรอนาบุญอยู่ที่นี่ แล้วก็ เหมือนกับว่าตรงนี้นะครับ จะ ถูกตันนะ มันมีคนมาตัดไม้แถวนี้นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคน ลุงอยากจะบอกว่า เห็ดเนี่ยมันขึ้นแล้วนะครับ ฝนเนี่ยมันยังไม่หยุดเลยนะ มันตก ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ถึงตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่หยุดเลยนะ คาดว่าเห็ดเนี่ยขึ้นแน่นอน อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนลุงผ่านมาเนี่ย ลุงก็เห็นหนึ่งดอกนะ ซึ่ง มันเนี่ยบานแล้ว เดี๋ยวลุงเนี่ยจะรอลุงสิ ลุงบุญอยู่ที่นี่นะครับทุกคน กล้องเนี่ยอาจจะเริ่มไม่ชัดแล้วนะครับ เพราะว่า มันเนี่ยก็เริ่มมืดแล้ว ยิ่งฝนตก พระอาทิตย์เนี่ยก็แทบจะไม่โผล่ออกมาเลยนะ เดี๋ยวลุงขอเดินไปดูฝั่งโน้นก่อน นะครับ ถ้าน้ำวนกลับมา เราก็จะเดินขึ้นไปด้านบนโน้น <coughs> กันเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ย ด้านล่างโน้นเนี่ยมันมีเสียงเครื่อง ดังมากเลยนะครับ
นี่นะครับเราจะลองไปเดินดูข้างบนกันนะครับ
เอ้ย ไอ้บวนเดินจะช้าหน่อย รู้สึกเหมือนกับว่าด้านบนเนี่ยจะมีใครอยู่นะ มึงคิดเหมือนกูเปล่า
ใช่ครับใช่
ฮะ
ผมได้ยินเหมือนลงเลย
สัมผัสได้ว่าท่านนะเฮ้ย ใครวะขึ้นไปดูดิ เฮ้ย
อันนั้นเด็กเนอะเดี๋ยวผมไปช่วยเด็กอ่ะ
เฮ้ยไปหนึ่งนะ ไอ้บุญ มันใครวะ
เงียบ
เดี๋ยวตอนนี้ลุงต้องถือกล้องให้เราบุญก่อนนะ เฮ้ย มึงปล่อยเด็กออกมาดิ มึงจะเอาไปไหน
มึงถอยไปมึงสองคนมึงมาจากไหน
ช่วยด้วย
มึงอย่าเข้ามา
มึงเป็นใคร
มึงอย่าเข้ามา
มึงเป็นใคร
กูเป็นโจรเว้ยแล้วมึงเป็นใคร
มึงจับเด็กทำไม
กูจะเอาไปค้าขาย
ช่วยด้วย
เพื่อ
เฮ้ยทุกคนมันก็ว่ามันจะเอาเด็กไป
ได้ตังค์และกูใช้ของที่
ขายนะ
ดี
ด้วยช่วยด้วย
กูจะเอาไปเล่นยา
มึงติดยาเหรอ
เอ้ยบุญ เหมือนกับว่าไอ้โจรคนนี้มันติดยา มึงเอาไปเอาเด็กออกมาดิ เดี๋ยวกูรออยู่ตรงนี้
ปล่อยเด็ก
ช่วยด้วย
หน่อยไปหายด้วย
เอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวมันทำร้ายเด็ก
ลองดู เด็กรอดหนึ่ง อีกคนหนึ่งตายด้วย
ช่วยด้วย
ปล่อยเด็ก
มึงถอย
เฮ้ยมึงอย่าบีบคอเด็กดิ
มึงถอย
เอ้ยเอามาเลยคนหนึ่ง เฮ้ยไอ้หนูลงมานี่ ไปอยู่หลังลงไป เดี๋ยวรอตรงนี้นะ เฮ้ยมันเป็นไรบ้าง ฮะ มันเป็นไรบ้าง อ่ะ ไปเดี๋ยวตามมาขึ้นไปก่อน ตามมันไปตามไปเลยตาม ตามไป อย่าปล่อยอย่าปล่อยตามไป น่าจะเป็นพวกเดียวกับไอ้พวกนั้น ตามมันไป ระวังด้วย
ตอนนี้หมอไม่เห็นเลยอะ
อ้าว ทำไมมันมืดจังวะ เดี๋ยวก่อนนะ มึงอย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวมันอันตราย เฮ้ยทุกคนตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรเลยนะ มืดไปหมดเลย
มันน่าจะรู้จักทางดี ตอนนี้มันมืดมืดเลยนะทุกคน เพื่อเขาบอกให้เรากลับกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปดูเด็กก่อนไป เดี๋ยวเราไปดูเด็กไป เดินลงไป ไปดูเด็กก่อน มันเป็นไรไหม
โน้พวกเจ้าเป็นอะไรบ้าง
ไม่ค่อยเป็นเลยครับ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากข้างบนแล้วมันลักพาตัวพวกผมมาครับ ครับ
ไอ้บุญ เดี๋ยวมึงพาเด็กลงไปข้างล่างเลย พาเด็กลงไปก่อน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูจะรอดูว่าเผื่อว่ามันจะกลับมา
ไป
ตอนนี้เนี่ยแล้วลุงเนี่ยให้น้าบุญเนี่ยพา
โน
เด็กลงไปด้วยนะ
โนไปเดี๋ยวข้าไปส่ง
เฮ้ยพวกเองไปมึงนะ พวกเองสองคนมาทำอะไรในป่า เห็นในมือจะถือเห็ดด้วย
มาหาเห็ดครับ
แล้วไปเจอโจรเมื่อกี้ที่ไหน
ข้างบนนั่นครับ ให้เห็ดอยู่ดีมันมาแล้วมาเจอผมครับ
ไปงั้นนี่ลงไปก่อนเลยไป ไป พาเด็กลงไปข้างล่างเลยไป เดี๋ยวทุกคนนะครับ ตอนนี้ลุงเนี่ยขอปิดคลิปก่อน เพราะว่าจะต้องนั่งดูไปก่อนนะว่า เผื่อว่ามันเนี่ยจะกลับมา เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะครับ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะให้ไอ้บุญ พาเด็กเนี่ยลงไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเอาไว้นะครับ กับช่องลุงบุญ แล้วก็ลุงสิงห์นะครับ ตอนนี้พวกแกเนี่ยลงไปแล้ว เดี๋ยวลุงเนี่ยขอปิดคลิป ตรงนี้เลยนะครับ